ร้อยห้าหัวใจเศรษฐี
รองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะคะนักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองสวัสดีค่ะอาจารย์สมชายคะ
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนิดนึงฮะ เสียงเบาครับ
ดิฉันโยงไปเรื่องนี้ก่อนเลยเรื่องของนายกไปเจอคุณทักษิณที่เชียงใหม่และหลายคนอาจไม่รู้แหละว่าแบบหลายคนก็บอกว่าเออตกลงใครตัวจริงนายกอะไรเงี้ยแต่มันก็ทำให้เกิดกระแสว่าแบบเอ้ยไม่รู้คุยอะไรกันเนาะแต่บางหลายคนบอกว่าเออเรื่องปรับครม.หรือเปล่า ทางอาจารย์สมชายมองยังไงบ้างคะจังหวะนี้ถูกต้องแล้วหรือยังควรจะมีการปรับครม.แล้วก็ต้อง ฟังความคิดเห็นความความแนะนำของคุณทักษิณอย่างไรบ้างนะคะ
เอ่อผมคิดว่า ตอนนี้มันจะมีการประชุมเรื่องของในตัวงบประมาณ นะครับ พอมีการปรับตัวงบประมาณผ่านไป นะครับอาจจะมีประเด็นว่ามันถึงเวลาหรือยังที่จะมีการปรับครม.ยิ่งนะได้มีการพบกับคุณทักษิณลำนองนี้ผมยังมีความรู้สึกขอเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วนะฮะเงื่อนไขในการปรับครม.เนี่ยนะครับผมยังคิดว่าถ้ามองจากโดยภาพทั่วไปเนี่ยมันยังไม่เคย ชัดนักอันนี้บอกของเงื่อนไขก็เพราะว่าหนึ่งนะครับก็เราจะเห็นได้ว่ามันก็มีบางนะฮะบางบางคนที่อาจจะเรียกว่าบางกระทรวงที่อาจจะเรียกว่ายังทำงานนะฮะไม่ได้เต็ม steam หรือเด่นต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งถ้าจะมีการปรับอาจจะมีการปรับบ้างแต่ก็เป็น เป็นเป็นกระทรวงหรืออันที่สองนะครับก็คือว่าเฮ้ยสถานการณ์ตัวนี้มันอาจจะมีแรงกดดันว่าเฮ้ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอันนี้นะเป็นอันที่สองนะครับ ผมก็คิดว่าถ้าโดยภาพรวมแล้วผมยังคิดว่าถ้าจะปรับครม.จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะให้มีความเด่นชัดมากขึ้นนะครับว่าเอ๊ะนะมันมีความผิดพลาดหรือว่ามันมีความตรงไหนที่เกิดขึ้นตอนนี้ผมคิดว่าหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าจะมีบางกระทรวงที่อาจจะเรียกว่า ไม่ไม่ค่อย active เท่ากับบางกระทรวงแต่ผมยังคิดว่าความจำเป็นในส่วนนี้ยังไม่มีนะครับกับอันที่สองจะพูดง่ายๆนะรัฐบาลเองก็มีเสถียรภาพสูงครับคือทางด้านฝ่ายค้านนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับแทบจะเรียกว่าไม่มีโอกาสเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งนะฮะแม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีนักแต่ทุกคนก็เห็นใจเพราะว่าเศรษฐกิจที่มันไม่ดีส่วนหนึ่งเพราะมีการเรื่องของเศรษฐกิจของอะไรครับของความสามารถในการแข่งขันไทยซึ่งมันแย่มาโดยตลอดกับเศรษฐกิจโลกนะฮะก็เป็นส่วนที่ผ่านมาปีที่แล้วก็ไม่ได้เคยเป็นใจมากมายเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะมีการปรับนะฮะในกรณีนี้ผมก็คิดว่าอาจจะเกิดจากการที่อย่างน้อยที่สุดนะฮะ ต้องการที่จะเรียกว่าอะไรครับเพิ่ม เรียกว่าอะไรครับเป็นการเราจะต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่ามันมีแรงกดดันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะก็คือแรงกดดันในบางส่วนนะฮะที่อาจจะเกิดจากพรรคร่วมในในพรรคเดียวกันหรือในพรรคร่วมซึ่งอาจจะต้องการเปลี่ยนแปลงอันนั้นเกิดจากภายในของเขาเองซึ่งในส่วนนี้ผมยังคิดว่าถ้าจะมีการปรับก็คงจะมาจากการปรับตัวนี้ส่วนในเรื่องที่ว่าจะมีการปรับ ในกรณีของนายกใหญ่อันนี้ผมก็คิดว่าอย่างอย่างน้อยที่สุดหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งถ้ามองจากประชาชนผมก็คิดว่าถ้าดูคะแนนเสียง รัฐบาลก็ทำงานอย่างน้อยที่สุดในในสายตาของคนทั่วไปก็ทำงานหนักนะนายกก็คือโอ้โหออกไปนะครับจนกระทั่งได้เป็นข่าวออกมาหน้าหนึ่งใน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  magazine ไทม์แต่ไม่ได้หมายความเปิดหน้าหนึ่งแล้วจะหมายความโอ้โหมันหมายถึงเยี่ยมยอดอะไรไม่ใช่ครับแต่เพียงแต่ต้องการบอกว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือมีปรากฏการณ์ที่ออกไปแล้วก็ทำหน้าที่ในลักษณะที่เป็นเซลล์แมนทำอะไรต่างๆแล้วก็เศรษฐกิจตรงนี้ก็มีการปูพื้นนะครับในการดำเนินการเพียงแต่ตัวพื้นตัวนี้ยังไม่ได้เดินเพราะว่าไอ้ตัวงบประมาณยังคาราคาซังอยู่นะครับคงจะมาเริ่มใช้ตรงนี้เพราะฉะนั้นนี้จริงๆแล้วถ้าจะมีการปรับเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้เห็นชัดนะฮะหลังจากนี้ไปอีกสักหกเดือนให้มันเห็นชัดหรือว่าเฮ้ยหลังจากที่มีเรื่องของอะไรครับงบประมาณแล้วมีอะไรต่างๆเหล่านี้มันมีกระทรวงไหนอะไรนะที่ทำหน้าที่ในลักษณะที่จำเป็นต้องปรับกับอีกส่วนหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องภายในละอันนี้ผมคงจะแล้วแต่แต่ละพรรคว่าเฮ้ยที่จะต้องการมีการปรับเพราะว่าถึงเวลาแล้วที่จะให้คนบางคนเนี่ยนะครับซึ่งรออยู่ข้างนอกนะครับมันมีโอกาสที่จะเข้ามานะครับส่วนอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าโอกาสจะปรับเนี่ยอาจจะมีการตอบคำถามนี้คือรออยู่ข้างนอกมานานแล้วจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการปรับเพื่อให้คนที่รออยู่ข้างนอกเนี่ยมีโอกาสที่จะ เข้ามานะครับ
ค่ะ
นะแสดงฝีมือหรือ สร้างความชอบธรรมในแง่ที่เข้ามาโดยตรงซึ่งอันนี้นะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดความจำเป็นในการปรับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามองความจำเป็นง่ายๆในเรื่องของความทั่วไปเนี่ยผมยังคิดว่าน่าจะรออีกสักหกเดือนกับอันที่สองถ้าจะมีการปรับเรื่องของความเหมาะสมเพราะนั้นผมคิดว่าต้องมีเวลามากกว่านี้กับอันที่สามอันนี้ผมตอบไม่ได้ก็คือถึงเวลาแล้วที่จะอะไรครับที่จะปรับฮะเอาคนที่รออยู่ข้างนอกเนี่ยซึ่งต้องการที่จะมาอะไรครับมาทำงานเพื่อที่จะเป็นการรองรับเพื่อที่จะเตรียมการสู่การที่จะอะไรครับในลักษณะที่จะเริ่มมีประสบการณ์เพื่อที่จะดำเนินการดำเนินการเป็นผู้นำของประเทศได้ต่อไปในอนาคตนะครับหรืออะไรบอกนั้นนั่นนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับเพราะฉะนั้นผมยังคิดว่าในส่วนนี้นะครับในในส่วนของการปรับเนี่ยผมยังคิดว่าการจะปรับในแง่ของดูแล้วเนี่ยยังน่าจะต้องรอแต่ว่าอาจจะปรับหลังจากที่มีการผ่านในเรื่องของงบประมาณแต่ในเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งสองเหตุการณ์ที่ผมได้พูดถึงก็ยังเป็นไปได้ครับ
ค่ะซึ่งโดยเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีคลังค่ะดรสมชายคือหลายคนก็มองว่าคือตอนที่
เขา
คุณเศรษฐาเข้ามารับตำแหน่งแล้วก็ควบ รัฐมนตรีคลังด้วยดรสมชายก็บอกโอ้นี่แหละแบบแหมดูได้ทุกอย่างทุกเบ็ดเสร็จแต่พอตอนนี้มันมีเรื่องของอาจจะเรื่องของเงินดิจิตอลด้วยเนาะหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยนะคะบอกว่าเอ๊ะมันจะเป็นทางเลือกทางลงหรือเปล่าว่าเออปรับเปลี่ยนแล้วก็เลยทำให้มีชื่อของคุณพิชัยชุณหวชิระเข้ามานะคะดรสมชายยังมองไหมคะว่าเอ๊ะยังเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับนายกที่จะต้องนั่งควบหรือว่าเออก็เปลี่ยนรัฐมนตรีคลังให้คนอื่นเข้ามาดูดีกว่านะคะ
อ่าเอาละครับอันนี้สำคัญมากเราจะสังเกตดูว่าจริงๆนายกก็เข้ามาดูแลเรื่องการคลังมาตั้งแต่ต้นเพราะต้องการที่จะดูเรื่องของอะไรครับเพราะอย่างน้อยที่สุดนะพรรคร่วมรัฐพรรครัฐบาลเนี่ยมันจะต้องนาพรรคเพื่อไทยคงจะเรียกว่ามาอยู่ที่ตรงเนี้ยมันดูได้ทุกพรรคนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของอะไรตัวเชื่อมโยงทั้งหมด เพราะฉะนั้นพอออกมาปั๊บเนี่ยมันก็เกิดประเด็นปัญหาที่เกี่ยวข้องดิจิทัล ดิจิทัลก็เลยสร้างความเขาเรียกว่าอะไรครับสร้างเออเป็นเป็นเรื่องของปัญหานะครับของรัฐบาลซึ่งจำเป็นต้องแก้เห็นไหมมีการชะลอแล้วก็รอเรื่องต่างเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องของประเด็นปัญหาเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมดูแล้วนะครับว่าเกิดความจำเป็นในแง่ไหนก็คือนะครับก็คือให้หนึ่งถึงเวลาแล้วที่ท่านนายกนะครับอาจจะต้องหาคนมาช่วยมาดำเนินมาตรการนี้เลยเพราะดำเนินมาตรการทั้งสองอย่างนะครับมานะฮะและนายกก็นะก็รู้สึกว่าสามารถที่อย่างน้อยที่สุดนะฮะก็คือดำเนินมาตรการมาได้ถึงขนาดนี้ทีนี้ไอ้งานต่อไป เป็นงานที่จะ อยู่ในลักษณะที่จะต้องมีการเชื่อมโยงถ้าเชื่อมโยงปั๊บสิ่งที่สำคัญก็คือตัวนายกนะฮะนะครับอาจจะไม่จำเป็นไหมที่จะต้องอยู่ที่ดูการคลังท่านนายกก็มองเป็นภาพรวมใหญ่มีเขาเรียกอะไรมีความมี มีการยอมรับนะครับจากทุกพรรคในด้านการชี้ทุกจุดที่มาได้รวมทั้งด้านของการคลังเพราะก็คุมอยู่แล้วแล้วก็เอาเรื่องของ technicality เนี่ยในเรื่องการคลังมาให้คนหนึ่งทำ นะครับเพื่อจะอะไรครับเพื่อที่จะ รับผิดชอบนะในเรื่องของดิจิทัลหรือในเรื่องของทางด้านของผมเรียกว่าเป็นประเด็นปัญหาทางเทคนิคเพราะเกี่ยวข้องกับทางด้านคลังเนี่ยมีสองเรื่องเรื่องหนึ่งเป็นปัญหาทางเทคนิคที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับอีกการหนึ่งเป็นปัญหาในเชิงเชิงอะไรครับเชิงกลยุทธ์ซึ่งในส่วนของเชิงกลยุทธ์นั้นท่านนายกอาจจะทำหน้าที่เป็นตัวนายกแล้วก็ดูดูรอบๆรวมทั้งดูทางการคลังอยู่ในนั้นได้เพราะฉะนั้นถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านนี้ผมก็ไม่แปลกใจเพราะก็มีข่าวข่าวประเภทนี้อยู่แล้วบางคนมีงาน มีคนมาถามผมชื่อนั้นชื่อนี้อาจารย์รู้จักไหมนะครับในกรณีนี้ผมก็คิดว่าความเป็นไปได้ในส่วนนี้มีมีเหมือนกันครับอันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือเป็นการปรับเพื่ออะไรครับลดภาระของท่านนายกให้ท่านนายกเนี่ยมาดูแลเรื่องไม่ใช่ไม่ไปดูแลทางการคลังเพราะนายกต้องดูแลทุกกระทรวงอยู่แล้วแต่เรื่องกระทรวงการคลังเนี่ยการจะดูต้องใกล้ชิดมากเลยก็จะสังเกตดูทุกทุกรัฐบาลนะฮะจะให้ความสำคัญกับเรื่องของกระทรวงการคลังเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นในกรณีท่านสามารถที่จะดูแลในเชิงกลยุทธ์ส่วนด้านเทคนิคลิตี้รวมทั้งถ้ามันมีเรื่องของดิจิทัลก็ให้คนดูแลอันนี้ผมก็ไม่แปลกใจถ้ามีการปรับที่ตัวนี้ครับ
ค่ะซึ่งชื่อของคุณพิชัยชุณหวชิระนี่ก็เป็นประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์นะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษานายกด้วย ความเหมาะสมก็นั่นแหละแต่ว่าทีนี้กระทรวงการคลังก็อยู่ในภาวะที่นายกเองก็แสดงความคิดเห็นหลายต่อหลายครั้งเรื่องของดอกเบี้ยเนาะการเปลี่ยนรัฐมนตรีคลังเนี่ยนะคะมันจะลดความตึงระหว่างแบงก์ชาติกับคลังเรื่องดอกเบี้ยไหมคะหรือว่าก็ไม่เกี่ยวกันหรอกเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องของ ทิศทางที่มองต่างกันอยู่แล้วนะคะ
ครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคลังกับทางด้านนะมันจะมีสองโมเดลครับ โมเดลหนึ่งนะครับนะครับเป็นโมเดลที่คลังนะครับพูดงานคุมพูดนั่นไม่ใช่คลังคุมฮะคือรัฐบาลเนี่ยคุมทางด้านของแบงก์ชาตินะครับซึ่งในหลายๆ
ค่ะ หมายเป้าหมายค่ะ
ประเทศนะฮะ นะอย่างในตุรกีเห็นได้ชัดในหลายประเทศอ่ะนะครับแต่ประเทศลักษณะนี้จะมีประเด็นปัญหาว่าคือเป็นรัฐบาลที่น่าถูกมองว่าเป็นการรวบอำนาจกับอีกประเทศหนึ่งนะครับซึ่งเป็นประเทศที่มีการถ่วงดุลพอพอมีการถ่วงดุลปั๊บเนี่ยนะครับทางด้านคลังกับทางแบงก์ กับทางด้านของธนาคารกับนะมักจะเรียกว่าอะไรครับไม่ค่อย ถ้าเป็นเป็นไม่ค่อยร่วมมือกันละในกรณีมีโอกาสที่จะอะไรครับมีโอกาสที่จะเป็นศัตรูกันได้แต่เป็นศัตรูกันแบบไม่ได้มาเข่นฆ่ากันนะฮะเพียงแต่มีความเห็นที่แตกต่างกันซึ่งระบบนี้จะเป็นระบบที่มี
อ่า
check and balance นะฮะอย่างในอเมริกาเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดนะครับที่เกิดขึ้นในหลายประเทศในยุโรปก็เช่นเดียวกันครับที่ออกมาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นในกรณีของไทยก็มีทั้งสองแบบครับแบบหนึ่งก็คือแบบหนึ่งนะทางด้านของกระทรวงคลังกับทางด้านแบงก์ชาตินะครับต่างคนต่างที่อะไรครับดำเนินมาตรการซึ่งอาจจะไม่ค่อยเห็นตรงกันก็ได้หรือเห็นได้ตรงแต่ของเราเนี่ยมักจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งนะครับที่คลังกับทางด้านแบงก์ชาติเห็นตรงกันนะมักจะหมายความว่ารัฐบาลจะอยู่ในฐานะที่คล้ายๆเรียกว่านะฮะปล่อยให้ทางด้านแบงก์ชาติดำเนินการแล้วก็มีลักษณะของกลุ่มที่เข้ามานั้นจะมีลักษณะที่ผลักดันทางด้านส่วนนี้นะครับทางด้านคลังเนี่ยไม่ค่อยเข้มข้นมากนะนะอย่างผมยกอย่างรัฐบาลชุดที่แล้วเราจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมานะครับก็ปล่อยให้ทางด้านนักวิชาการด้านต่างๆพวกนี้พอเข้ามาปั๊บเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีประเด็นปัญหาเพราะว่าคลังกับทางด้านนี้นะครับอยู่คนละอยู่คนละที่แต่ก็ดูอยู่ในลักษณะที่มี mindset mindset ก็คือลักษณะอย่างเดียวกันรัฐบาลก็ไม่ได้ผลักดันแต่ในรัฐบาลชุดนี้อาจจะมีความแตกต่างกันเพราะทางรัฐบาลก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยต้องมีการผลักดันตรงนี้แหละครับที่จะเป็นจุดที่ทำให้เราได้เห็นเรื่องของเอ๊ะทำไมแบงก์ชาติกับทางด้าน นายกเห็นไม่ตรงกันต้องการผลักแม้กระทั่งวันนี้คุณเห็นข่าวนะกระทรวงการคลังออกมาพูดแล้วต้องลดดอกเบี้ยเพราะว่าเศรษฐกิจเก็บไปไม่ถึงอันนี้ก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งครับว่าของเราเป็นอีกโมเดลหนึ่งแล้วครับโมเดลในลักษณะที่คลังนะครับกำลังที่จะเรียกว่ามองในส่วนของการมองให้มันมีความสอดคล้องเพราะฉะนั้นในกรณีเรื่องของความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยนะครับมันก็คงจะมีเหมือนที่ผ่านมาแต่ผมเชื่อว่าในเดือนเมษาเนี่ยนะครับแม้ทางด้านคลังกับทางด้านแบงก์ชาติจะมีความเห็นที่ที่แบงก์ชาติก็คงจะมีลักษณะเป็นอิสระในด้านหนึ่งในด้านของ mindset นะครับในด้านอิสระหนึ่งแต่ผมยังคิดว่าเดือนเมษาเนี่ยน่าจะมีการปรับส่วนหนึ่งที่เป็นมีการปรับเป็นครั้งแรกนะครับก็อาจจะเป็นเหตุผลก็ของทางด้านแบงก์ชาตินะครับคราวที่แล้วมันสามต่อสองนะครับแต่ตอนนี้สามต่อสองจะตรงข้ามก็คือจะนั้นพบเริ่มนะครับมีความรู้สึกว่าโอ้เวลาถึงเวลาแล้วพอดูแล้วนะเศรษฐกิจไทยยังขยายตัวในลักษณะที่ต่ำนะครับแม้ว่าจะมีการลดดอกเบี้ยในลักษณะที่ต่างชาติต่างประเทศยังไม่ลงก็ตามเพราะฉะนั้นในนี้ผมก็คิดว่าทางด้านของกรรมการบางท่านน่ะอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยจำเป็นจะต้องปรับบวกกับแรงกดดันจากทางการเมืองกับประชาชนมันสูงมากทุกวันเราจะได้ยินเพราะฉะนั้นในกรณีผมคิดว่า
ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ
ด้านของแบงก์ชาติกับกระทรวงการคลังเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าจะอยู่ในลักษณะเห็นตรงกันนะฮะผมยังคิดว่ายังมีความเป็นอิสระในระดับหนึ่งแต่ว่าในเดือนเมษาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่านะครับยังไงก็ตามมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับว่าทางด้านของแบงก์ชาติคงจะมีการลดดอกเบี้ยเพราะเนื่องจากว่าแรงกดดันทางการเมืองสูงบวกกับอีกอันหนึ่งก็คือมองว่าเศรษฐกิจยังขยายตัวในอัตราที่ช้าอาจจะต้องมีแรงช่วยเหลือทางด้านของทางการเงินเพราะฉะนั้นในกรณีผมคิดว่าในที่สุดทั้งสองฝ่ายอาจจะไม่ได้ตรงกันเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
mindset ของทางด้านของแบงก์ชาตินะครับกับนะก็ไม่ได้เป็น mindset ที่หมายความว่ายอมอยู่ภายใต้แรงกดดันทางการเมืองนะครับอยู่อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้ผมคิดว่าตัวนี้ยังมีความแตกต่างแต่ในเดือนเมษาผมคิดว่าแบงก์ชาติคงจะมีการลดและครึ่งปีหลังมีโอกาสที่จะลดมากกว่าอีกครั้งหนึ่งด้วยซ้ำครับนะครับด้วยเหตุผลที่ผมบอกแรงกดดันทางการเมืองกับโลกเศรษฐกิจแต่ไม่ได้หมายความว่าทางด้านแบงก์ชาติกับทางด้านนี้แบงก์ชาติจะอยู่ภายใต้คลังเพราะอย่างน้อยที่สุดด้านของ mindset แม้ว่าในด้านแง่การเมืองแน่นอนการเมืองเป็นคนคุมทางด้านแบงก์ชาติแต่ในทางปฏิบัติการหลายๆแห่งนะฮะเราจะเห็นว่าบางนะมันมีความถ่วงดุลระหว่างแบงก์ชาติกับทางด้านของทางทางด้านของอะไรครับของของด้านของรัฐบาลของเราเนี่ยมันอยู่ภายใต้จริงแต่ว่าที่ผ่านมารัฐบาลที่เรียกว่าไม่ได้เข้มข้นในการคันคลังก็จะให้แบงก์ชาตินะมีอิสระเต็มที่แล้วก็มักจะไม่เคยมีการขัดแย้งกันแต่รัฐบาลชุดนี้ผมคิดว่ารัฐบาลเองกำลัง ดำเนินมาตรการที่เข้มข้นซึ่งแน่นอนครับการเข้มข้นนี้อาจจะไปกระทบกับเรื่องของนโยบายทางการเงินของแบงก์ชาติได้ในระดับหนึ่งครับ
ค่ะซึ่งก็อ่ะส่วนประชุมผลที่แล้วนะคะคณะกรรมการนโยบายการเงินเสียงข้างมากห้าเสียงบอกว่าให้คงอัตราดอกเบี้ยแต่ว่ามีสองเสียงบอกว่าเออลดเถอะอาจจะเป็นไปได้ว่าครั้งหน้ามันอาจจะมีมากกว่าสองเสียงที่ที่เห็นว่าลดเถอะนะคะเอ่อดรสมชัยเวลาอีกประมาณสักห้านาทีแต่คำถามสุดท้ายดรสมชัยก็ให้ให้ให้มองไว้นะคะว่าเอ๊ะพอทางนายกเศรษฐาได้ไปเจอกับคุณทักษิณและอีกไม่นานมาปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยหลายคนบอกว่าเอ๊ะคือในทำนองว่าต้องระวังไหมเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยมีรัฐบาลซ้อนรัฐบาลตกลงอำนาจตัดสินใจในการปรับครม.หรือตัดสินใจอยู่ที่ใครเนี่ยค่ะอยากจะให้ดรสมชัยพูดถึงประเด็นนี้อีกหน่อยนะคะ
ครับ เราต้องยอมรับอย่างต้องให้เกียรติกับคุณเศรษฐารัฐบาลคุณเศรษฐาก็เป็นมาจากทางด้านของ ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จท่านก็มีตัวของตัวเองแต่แน่นอนท่านเป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนกับบุญหล่นทับเพราะฉะนั้นนี้ก็ต้องเกรงใจแต่อย่างไรก็ตามความเกรงใจบวกกับตรงนี้นะครับในกรณีผมก็คิดว่าไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยอยู่ดีๆนะฮะมาเอาเป็นรัฐบาลสองรัฐบาลผมคิดว่าในกรณีผมไม่อยากจะมองรัฐบาลในแง่นี้ผมยังคิดว่าคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับยังเป็นรัฐบาลเพียงแต่แน่นอนครับจะต้องมีการฟังแนวคิดหรือข้อแนะนำจากทางด้านพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จำเป็นต้องฟังในฐานะนายกกับสองอยู่ในพรรคอันนี้ผมคิดว่าผมยังบอกว่าขอให้มองเป็นลักษณะผมยังมองในแง่ดีว่ายังเป็นนายกและก็ท่านเองก็เป็นจุดมีจุดยืนของท่านไม่ได้หมายความว่าจะกดดันได้ทุกเรื่องแต่อย่างน้อยที่สุดที่ผ่านมาผมคิดว่าสิ่งที่ ดำเนินอยู่ผมยังคิดว่ายังเป็นรัฐบาลแต่อย่างน้อยที่สุดก็ต้องเป็นรัฐบาลของคุณเศรษฐาที่จะต้องฟังเรื่องของอะไรครับต้องฟังเรื่องของคำแนะนำนะครับจากทางด้านของพรรค
ค่ะ
พรรค อะไรครับทางด้านของพรรคเพื่อไทยและพรรคอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นผมยังไม่อยากจะบอกว่าเฮ้ยเราอยู่ในสองรัฐบาลเพราะฉะนั้นต้องให้เกียรติรัฐบาลในแง่นี้ว่าและแน่แนวคิดนะความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวเองก็มีอยู่ในระดับหนึ่งแน่นอนครับเพียงแต่ว่าแน่นอนครับ
เพื่อไทย พรรคร่วม
เสียงของคำแนะนำเหล่านี้ก็เป็นเสียงที่ค่อนข้างจะดังพอสมควรนะครับซึ่งในกรณีนี้นะครับผมก็คิดว่า ทางพรรค พรรค พรรครัฐบาลก็คงจะต้องมีการฟังบ้างในระดับหนึ่งเพราะอย่างน้อยที่สุดก็เป็นพรรคแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกเรื่องนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของหนึ่งแม้กระทั่งภายในพรรคเองนะครับกับเรื่องที่สองพรรคร่วมรัฐบาลการที่จะแนะนำทุกเรื่องแล้วจะยอมรับเป็นไปไม่ได้แน่นอนแต่ก็ต้องยอมรับว่าในในในฐานะที่เป็นนายกที่มาในลักษณะนี้ความจำเป็นในการที่จะปรึกษาหารือกับผู้ที่มีประสบการณ์และมีนะครับมีแรงครับนะที่อยู่ในพรรคเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็นแต่ผมยังบอกว่ายังเป็นนายกคนเดียวครับนะเป็นเป็นนายกที่ต้องรับฟังมากขึ้นมามากกว่านายกคนอื่นๆเท่านั้นเองครับ
อืมค่ะอ่ะท้ายคำถามสั้นๆเลยค่ะนี่คือแนวโน้มคลังนี่อาจจะเป็นไปได้ว่าปรับแล้วทางดรสมชายมองไหมคะว่ามีกระทรวงไหนที่เป็นรัฐมนตรีโลกลือบ้างเออที่อาจจะต้องมีแนวโน้มว่าเออต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะ
อย่างผมได้เรียนนะครับว่ามันมีสองเหตุสองสามเหตุการณ์นะครับนั่นนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมที่ได้บรรยายไปแล้ว
ค่ะ งบประมาณค่ะ
นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเป็นการเหตุการณ์ในการที่จะอะไรครับเป็นการปรับเพื่อที่จะเปิดตัวนะครับนะเอ่อเปิดตัวนะบางคนนะครับในลักษณะที่จะให้มีโอกาสที่จะได้สัมผัสนะเข้ามาดูแล
ค่ะ
เป็นการเตรียมการในอนาคตอันในเรื่องหนึ่งแต่นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ผมไม่แน่ใจว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับแต่อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือดูความเหมาะสมว่าเฮ้กระทรวงไหนยังทำไม่ได้ดีนั่นนั่นเปลี่ยนในส่วนสุดท้ายนี้ผมยังคิดว่าน่าจะให้เวลาอีกประมาณหกเดือนครับคือหนึ่งปีหกเดือนแรกเนี่ยผมก็คิดว่ายังเร็วเกินไปในการที่จะตัดสินว่าเฮ้กระทรวงไหนทำหน้าที่ไม่ดีหรือช้าของนั้นเพราะฉะนั้นมองในแง่นี้นะครับผมก็คิดว่าในส่วนนี้ยังไม่มีความจำเป็น
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นที่เกิดขึ้นมันก็มาจากกรณีที่เราพูดถึงเรื่องการคลังในเหตุการณ์ที่ผมได้พูดถึงส่วนในกรณีหนึ่งผมยังคิดว่าในกรณีนี้อาจจะมีโอกาสแต่ว่าคงจะไม่มากนักแต่ก็ไม่ไม่ปิดโอกาสว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะเข้ามาสู่นะครับอะไรครับตัวแทนเข้ามาสู่ในแง่ของการบริหารการจัดการอย่างนะอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อเป็นการอะไรครับเป็นการเตรียมการเพื่อที่จะขึ้นมาสู่ตำแหน่งที่ใหญ่กว่านั้นในอนาคตก็ยังเป็นไปได้นะครับแต่ในขณะนี้ผมยังคิดว่าสถานการณ์ตอนนั้นนะฮะตอนนี้ถ้าเป็นการทั่วๆไปแล้วผมยังคิดว่าความจำเป็นในการปรับเปลี่ยนเนี่ยควรจะรอสักหนึ่งหนึ่งปีนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าไม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นไปเป็นลักษณะเป็นกรณีพิเศษก็แล้วกันครับเด่นกรณีของกระทรวงการคลังครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะดรสมชายสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
FM105 Smile Thailand